ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะครับชูชกถือว่าบุญหล่นทับแต่ว่าก็เป็นทุกขลาภเพราะว่าได้ทั้งปราสาทได้ทั้งทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่กินเลี้ยงคืนเดียวนะครับก็ถึงแก่ชีวิตตักใสก็คืออาหารไม่ย่อยนะท้องแตกตายอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะความโลภความไม่รู้จักอิ่มของชูชกความตระกะตระกามของชูชกเองหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเดินทางไกลกว่าจะมาถึงกรุงนครศรีพีพาเด็กสองคนมาเนี่ยก็เหนื่อยหนักนักหนาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอเจออาหารหวานคาวที่อร่อยแล้วก็ตั้งแต่เกิดมาตนไม่เคยเจอเลยนะครับก็บริโภคเสียจนท้องแตกตายพูดง่ายๆตามตามตำราเขาบอกอย่างนั้นเลยทีนี้ก็หันมากล่าวถึงพระเจ้าสัญชัยซึ่งเป็นพระเจ้าแห่งกรุงศรีพีเนี่ยเมื่อได้รับหลานของตนเองแล้วนะพิธีตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีการจัดประชุมอมาตย์ราชบริพารทั้งหลายเพื่อปรึกษาหารือในการที่จะเข้าไปนำพระเวสสันดรเนี่ยกลับมายังกรุงศรีพีเมื่อประชุมกันใช้เวลาปรึกษาหารือกันนะครับก็คงจะปรึกษาหารือกันนานหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ถูกเนรเทศแล้วก็เนรเทศเนี่ยเป็นเพราะโทษใหญ่ก็คือว่าบริจาคช้างพญานาคไปนะครับให้แก่แคว้นกลิงคราชนะครับเพราะฉะนั้นก็ปรึกษากันในทุกๆฝ่ายในที่สุดก็ตกลงปลงใจกันว่าจะต้องไปอัญเชิญพระเวสสันดรกลับคืนพระนครเนื่องจากคุณของพระองค์ต่างๆนานานะครับก็ยกกันมาอ้างแต่โดยที่สุดก็สรุปพระเจ้าสัญชัยก็สั่งให้กองทัพโดยให้ผู้บัญชาการเนี่ยไปจัดเตรียมขบวนใหญ่ใช้ช้างใช้ม้าที่มีเอาแบบแบบสมสมพระเกียรติเลยนะครับเสร็จแล้วก็จึงได้เคลื่อนทัพไปสู่เขาวงกตก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าในงานนี้เทพเทวาก็น่าจะช่วยย่นระยะเวลาให้ด้วยนะครับโดยที่สุดก็มาถึงยังเขาวงกตแล้วก็ที่ประทับของพระเวสสันดรกับพระนางมัตสีพอมาถึงเนี่ยพระเจ้าสัญชัยก็ลงจากคอช้างก็คืออันนี้ขี่ช้างไปเลยนะครับก็เข้าไปสู่อาสมของพระเวสสันดรเมื่อพระเวสสันดรพระนางมัตสีเนี่ยทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าสัญชัยก็รีบเข้ามาถวายบังคมแทบฝ่าพระบาทพระนางมัตสีก็เข้ามาซบพระเศียรลงที่ฝ่าพระบาทของพระเจ้าสัญชัยและก็พระนางผุสดีผู้ที่เป็นมารดานะครับเมื่อถวายบังคมเสร็จแล้วเนี่ยพระเจ้าสัญชัยก็ได้สวมกอดพระเวสสันดรเรียกว่าด้วยความเวทนาแสนสาหัสแล้วก็ทักทายกันตามประสาพระเจ้าสัญชัยก็เผลอปากไต่ถามพระเวสสันดรว่าอยู่ในป่านี้เนี่ยสุขสบายดีหรือลูกว่างั้นนะครับก็ก็ไต่ถามอาจจะเผลอไปหรือว่าธรรมดาต้องถามแบบนี้นะครับพระเวสสันดรก็เลยตอบว่าอยู่ในป่าในเขา ไม่มีอาหารจะรับประทานต้องทานผลหมากรากไม้ต้องหามื้อกินมื้อทนทุกข์ทรมานกันอยู่ที่นี่เนี่ยจะมีความสุขสบายไปได้อย่างไรล่ะพระเจ้าข้านะครับก็พูดมาก็ทำให้พระเจ้าสัญชัยแหมพลาดไปซะแล้วนะครับถามนะแต่โดยที่สุดเนี่ยกษัตริย์ทั้งหมดนะครับที่เห็นกันหาชาลีก็มาพระนางมัตสีพอมองเห็นกันหามองเห็นชาลีลูกทั้งสองคนก็วิ่งถลาเข้าไปสวมกอดด้วยความระลึกถึงปางชีวิตจะหาไม่นะครับตอนที่พระเวสสันดรบริจาคไปก็ไม่นึกว่าจะได้พบได้เจอกันแล้วแต่ว่าบัดนี้เนี่ยนอกจากลูกกันหาชาลีแล้วก็ยังได้พบพระเจ้าสัญชัยพระนางผุสดีซึ่งเป็นพระราชบิดามารดาด้วยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ถ้าเป็นตำนานแล้วเขาก็บอกว่าหกกษัตริย์ซึ่งก็หมายถึงทั้งหกคนนะฮะก็คือพระเจ้าสัญชัยพระนางผุสดีนะแห่งกรุงศรีพีแล้วก็พระเวสสันดรพระนางมัตสีรวมทั้งราชกุมารีก็คือกันหาและก็ชาลีหรือชาลีแล้วก็กันหานี่รวมเป็นหกพระองค์นะครับเมื่อมาประสบพบกันแสดงความคิดถึงกันระลึกถึงกันในลักษณะอย่างนี้เมื่อทราบถึงความทุกข์ความโศกของลูกพ่อแม่ก็กลั้นความเสียใจไม่ไหวพระนางผุสดีเป็นคนเริ่มแรกเลยนะครับพระนางผุสดีเนี่ยรู้สึกว่าความสงสารเข้าถึงขีดสุดถึงกับเป็นลมล้มพับไปนะครับเมื่อเป็นลมล้มพับไปโดยพระนางผุสดีนำแล้วเนี่ยนะครับพระนางมัตสีก็เหมือนกันก็เป็นลมล้มพับไปเหมือนกันเพราะด้วยความเหนื่อยอ่อนหรือด้วยความที่คาดไม่ถึงนะครับเวทนาถึงขีดสุดโดยที่สุดทั้งหกกษัตริย์เนี่ยก็ถึงกับเป็นลมล้มพับกันไปแทบทั้งหมดนะครับข้าราชบริพารเห็นแล้วก็ถึงกับสลดนะครับเศร้าโศกเสียใจกันแล้วก็หน่วยพยาบาลก็พยายามที่จะช่วยปลุกช่วยทำให้ฟื้นคืนมาในขณะนั้นนั่นเองครับเหล่าเทพยดาแล้วก็พระอินทร์ก็มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะจะเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของกษัตริย์ทั้งหกที่ถึงกับเรียกว่ายังไม่ถึงกับชิ้นสิ้นชีพตักใสแต่ว่าก็เป็นลมล้มพับกันไปทั้งหมดพระอินทร์ก็เลยบันดาลจริงๆจะเป็นพระอินทร์บันดาลหรือว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติที่ผู้มีบารมีขนาดนี้มารวมกันอย่างไม่ได้นัดหมายแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าพิศวงฝนโปกขรพรรษก็ตกลงมาอีกครั้งหนึ่งตกลงมาอีกครั้งหนึ่งแผ่นดินก็หวั่นไหวสัตว์ป่าลาร้องเสียงลั่นน่ากลัวน่าเกรงขามแล้วก็น่าชื่นชมรื่นรมยินดีในป่าหิมพานต์เชิงเขาวงกตนั้นเมื่อฝนตกลงมาต้องพระกายของกษัตริย์ทั้งหกก็ฟื้นคืนสติกันกลับมาทั้งหมดแล้วฝนนั้นก็หยุดลงไปฝนโปกขรพรรษเนี่ยเป็นฝนที่ประหลาดผู้ใด เมื่อตกลงมานี่นะผู้ใดต้องการให้เปียกก็คือเปียกถ้าผู้ใดไม่ต้องการให้เปียกเรียกว่าไม่ชอบเปียกฝนเนี่ยก็คือไม่เปียกเป็นฝนแห่งความปรารถนาก็สามารถตั้งความปรารถนากันได้เมื่อกษัตริย์ทั้งหกเนี่ยฟื้นคืนสติขึ้นมาฝนโปกรพัดก็เหมือนรู้ใจเหมือนตกลงมาเพื่อที่จะปลุกให้ตื่นเท่านั้นนะครับก็หยุดไปเมื่อหยุดไปกษัตริย์ทั้งหมดเนี่ยปรับทุกข์กันเรียบร้อยความเสียอกเสียใจอะไรก็เริ่มที่จะบรรเทาเบาบางลงไปก็เห็นว่าจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อเอาพระเวสสันดรเนี่ยกลับคืนสู่นครศรีพีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปครับ